ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมก็คือ
น้องแอนฟิลน้องไอเดียน้องไอรีนกลับบ้านค่ะน้องแอนฟิลน้องไอเดียน้องไอรีนกลับบ้านค่ะ
ใครโอ้ ย ใคร หนึ่งในสามแต้ม นั้นนะครับ ถ้า
น้องน้ำปรุงกลับบ้านค่ะน้องน้ำปรุงกลับบ้านค่ะ
ถ้าหนึ่งหนึ่งในสามนั้นมีคนชูดไม่เข้าอ่ะต้องเลี้ยงขนมนะหรือว่าใครชูดได้ น้อยน้อยที่สุดจากสามลูกต้องเลี้ยงขนมครับ
หนึ่ง
วันนี้ผมจะมาชูคนแรกนะครับ
ชุดคนแรกเลย
น้องโชกุนปหนึ่งกลับบ้านค่ะน้องโชกุน
ต่อไปละลูกที่สามนะครับ
ใครเดินผ่านวะ
ใครโยนเป็นเกย์
โอ้
เรียบร้อย
บ้านค่ะ
นี่ครับคน
นี่ครับน้องก้าว
น้องลาวากลับ
ที่สอง
คนนี้คนเดิมครับผม
บ้านค่ะ
เอาดีครับ
น้องโฟตอนน้องดีไซน์กลับบ้าน
ว้าว ว้าวนี่ครับความหวังสุดท้ายครับสู้ๆครับ สู้ๆครับคุณก้าว โอ้ย โอ้ย
ค่ะ
นี่ครับลูกสุดท้ายแล้วนะครับสู้ๆนะครับคุณบอย
น้องโชกุนปสามกลับบ้านค่ะน้องโชกุนปสามกลับบ้าน
โอ้ยไม่เข้าเลย
น้องอเดลกลับบ้านค่ะน้อง
ไม่นะไม่นะ ไปแล้วครับ ว้ายไปครับ
น้องลาวา
โอ้ โอ้น่าเสียดายครับคุณกิมมือหนึ่ง
หนึ่งเริ่ม action
โอ้ย
เอ้ยได้ปะ
โอ้ย
น้องทันปหนึ่งกลับบ้านค่ะน้อง
นี่ครับกติกาก็คือกติกานะครับนี่คือหน้าสองคนที่ชุดไม่เข้าสักลูกจากสามลูกนะครับโอเค ก็จะบอกนะครับว่า เราจะมาให้โอกาสสองคนคุณก้าวกับคุณบอยให้ชุดอีกหนึ่งลูกนะครับถ้าไม่เข้านะ ต้องเลี้ยงผมนะครับแล้วก็ทุกคนที่ อยู่ในช่องนี้นะครับโอเคเริ่มจากคุณบอย โอ้ ครับถัดไปคุณก้าวนะครับเอาเลยครับ
อะไรนะครับ
ยิงเลยว้าว ว้าว เนื่องจากทั้งสองคนนะครับคุณก้าวกับคุณบอยชุดไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับจะมาทำการเป่ายิงฉุบนะครับ ย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบ เฮ้ยนี่ครับ
ไอ้ไปเปลี่ยน
นี่คือนี่คือนี่คือชมหน้าของคนที่ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงอาหารพวกเรานะครับเออรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
น้องมินิปสองกลับบ้านค่ะน้องมินิปสองกลับบ้านค่ะ
รู้สึกแย่ครับ
เราไปลงอาหารกันเลยครับทุกคนนี่ครับ ระหว่างเล่นก็
เราไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
มี มีคนมา ให้ทาร์ตไข่นะครับเป็นผู้ปกครองใจดีนะครับซึ่งเฮ้ยนี่ครับทาร์ตไข่ครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อร่อยเลยครับ
อร่อยครับ
อร่อยมาก
ทำจาก
เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ นี่นะครับทาร์ตไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเปิดมานะครับเปิดไงวะ เปิดให้หน่อย ถือกล้องอยู่เปิดไม่ได้ นี่ครับทัดไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองชิ้นนะครับ อุ้ยร้อน
อาจารย์คือพงอ่ะ มันต้องเหลือหนึ่ง
มากินกันเลย
น้องออโต้น้องออตันกลับบ้านค่ะน้อง
อันนี้ของพง
อร่อยมาก
ออโต้น้อง
นี่ครับเราก็กำลังเดินไปซื้อนะครับ
อ่า
นี่ครับหน้าคนเลี้ยงครับคนด้านหลังครับ
มีตังค์เยอะครับผมมีเท่านี้ครับ
งบสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
<laughs> งบสิบห้าบาท
ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ
ใช่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ตัดไปตอนถึงกันเลยครับ
เอาอะไรกัน
นี่ครับ เราจะมาเอาอะไรกันดีครับ คุณคุณเลือกเลยนะครับ ว่าคุณจะเอาอะไรครับ
น้องมาวาปสองกลับบ้านค่ะน้องมาวา
<laughs> อะไรก็ได้ เราจะเอาอะไรกันดี
เอา
ฮะ
ปสองกลับบ้านค่ะ
นี้แล้วกัน งบสิบห้าบาท
งบสิบห้าบาทนะครับทุกคน ตัดไปตอนที่เราซื้อของครบทุกอย่างที่เราต้องการ
น้องตัตยากลับบ้านค่ะ
ลืมบอกไปครับว่าคนที่แพ้อีกคนนึงต้องสมทบห้าบาทนะครับ ต่อให้เป่ายิงฉุบชนะ โอเคไหมครับคุณบอย
ครับครับครับ
โอเคครับดีล
เดียวผมจะสมทบห้าสิบบาทผมจ่ายห้าบาท
เย้โอเคครับเราก็ซื้อกันเสร็จแล้ว
บอยจ่ายห้าบาท
น้องซันปสามทับสองกลับบ้านค่ะน้องซัน
นี่ครับคนจ่ายครับ คนจ่ายนี่ครับ ดูความรวยของเขานะครับ
น้องโปรดกลับบ้านค่ะน้องโปรดกลับบ้านค่ะ
ดูความรวยครับ ดูความรวยนี่ครับ เดี๋ยวจะไปนั่งกินกัน ครับ
อันนี้นะครับเป็นคือกระสอบเอ้ยไม่ใช่กระสอบเป็นขนมที่ผู้แพ้ต้องเลี้ยงครับ
นี่ครับขนมมา นี่ครับคือขนมครับ
น้องปกป้องปสองทับสองกลับบ้าน
นี่ครับ
อร่อยมาก
ค่ะน้องปกป้องปสองทับสอง
ยังไม่ได้กินเลย
ใช่อร่อยจนอร่อยแบบ
กลับบ้านค่ะ
อร่อยจริงๆครับ อร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยอยู่ครับ
เกมาก
เดี๋ยวให้ผมกินข้าวบ้างครับ